สัญญาณเตือนของร่างกายนะคะ ที่กำลังบอกค่ะว่าเราเองเนี่ยกำลังเริ่มเป็นไทรอยด์สูง ไทรอยด์เป็นพิษอยู่ ใครนะคะที่เริ่มมีอาการแบบนี้ให้รีบดูแลตัวเองนะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้และอย่าลืมแชร์ต่อให้กับคนใกล้ตัวได้รู้ข้อมูลด้วยนะคะ จะมีน้ำหนักตัวนะคะ ลดลงผิดปกติค่ะ มีอาการหิวบ่อย หิวเยอะนะคะ แต่น้ำหนักตัวไม่เพิ่มเลย เพราะการเผาผลาญนะคะ จะเผาผลาญเร็วค่ะ มีอาการนอนไม่หลับ นอนหลับยากนะคะ สะดุ้งตื่นตอนกลางคืนบ่อยๆ เป็นคนขี้ร้อนนะคะ เหงื่อออกเยอะผิดปกติ มีอาการเหนื่อยเรื้อรัง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย แขนขาไม่มีแรง ใจสั่นใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ การไหลเวียนเลือดสูงนะคะ ส่งผลให้มีความดันสูงร่วมด้วยค่ะ มีอาการมือสั่น ปวดข้อ ปวดกระดูก ผมนะคะจะร่วงมากๆ ผิวก็จะแห้ง เล็บก็จะเปราะด้วยค่ะ มีผลต่อประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนมาน้อย มากระปิดกระปอย มาเดือนเว้นเดือน ทำให้มีลูกยากด้วยค่ะ รู้สึกหงุดหงิด อารมณ์แปรปรวนบ่อย ขี้โมโห บางคนนะคะมีอาการแพนิคร่วมด้วยค่ะ และถ้าร่างกายนะคะมีการอักเสบเรื้อรัง จะส่งผลทำให้มีอาการคอโต มีอาการตาโปนได้ค่ะ เช็คแล้วใครเริ่มมีอาการแบบไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์อาการไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาแนะนำวิธีแก้ให้ค่ะ